คาเฟ่ในลพบุรี
ที่สายแคมป์ห้ามพลาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันันี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่ลพบุรีค่ะ
บ
โดยเรามีเพื่อนร่วมทางสุดเท่อย่าง GWM Tank สามร้อย นะคะ ที่พร้อมจะลุยไปกับเราทุกที่ค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราก็จะพาไปชิลกับ Cozy Cafe Camping นะครับก็คือคาเฟ่เนี้ยเป็นแบบว่าแนวธรรมชาติเลยนะครับ มีที่ให้ถ่ายรูปแบบว่าสายแคมป์เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งของเรานะครับขึ้นรถก่อนครับโดยเจ้าแท้งสามร้อยนะครับพับเบาะได้แบบอิสระ หกสิบ สี่สิบ เลยทำให้ภายในเนี่ยกว้างมากจุของได้เพียบเลยครับ หลังจากเตรียมของพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปกันเลย เราก็มาถึงกันแล้วนะครับกับ Cozy Cafe Camp นะครับไม่ว่าเส้นทางนะครับจะมีอุปสรรคแค่ไหนนะครับเจ้าแท้งสามร้อยเนี่ยก็พาเรามาถึงจุดหมายทุกที่ครับ
และนี่นะคะก็คือคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งค่ะ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง ตามมาเลย
เมื่อเดินเข้ามาภายในร้านนะคะ เราก็จะเจอกับมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยล่ะค่ะ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยร่มรื่นสุดๆเลย แต่ตอนนี้เรามาสั่งเครื่องดื่มกันก่อนดีกว่า โดยเมนูของทางร้านเนี่ยเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มของหวานหรือว่าของคาว และสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีเนี่ย เขาก็มีเมนูแนะนำด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้ารักพ่อโกโก้โกใจ หรือว่าจะเป็นชาพีชเขาก็มีนะ ยังไม่หมดนะที่เนี่ยเขายังมีกิจกรรมระบายสีด้วยนะ ส่วนตัวเราเนี่ยชอบมากๆเลย อ่าสำหรับใครที่มาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะทานอะไรดี เขาก็มีเสี่ยงเซียมซีเลือกเมนูให้ด้วยนะ ส่วนตัวเราเนี่ยได้กาแฟส้ม พอได้แล้ว
และเมนูที่เราสั่งก็ได้แล้วนะครับเราสั่งเป็นกาแฟส้มนะครับและตบด้วยของหวานคือครัวซองช็อกโกแลตครับบรรยากาศดีๆอย่างนี้ขอชิมสักหน่อยครับ
อืม อร่อย คาเฟ่เนี่ยเปิดทุกวันพุธถึงวันจันทร์หยุดทุกวันอังคารนะ เปิดปิดเวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมาก ไม่เชื่อดูสิ หลับสบายเลย นอกจากมีมุมนั่งชิลแล้วเนี่ยเขายังมีมุมถ่ายรูปอีกเยอะเลยนะ ว่าแล้วก็ขอถ่ายรูปซะหน่อย
ต้องบอกเลยว่าการเดินทางกับ GWM Tank สามร้อย เนี่ยสะดวกสุดๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าของเราจะเยอะแค่ไหนเนี่ยก็หายห่วง
สำหรับใครนะครับที่ชอบสายแคมปิ้งนะครับแท้งสามร้อยของเราเนี่ยจุของได้เยอะมากๆเลยทำให้สะดวกสบายต่อการเดินทางมากๆเลยล่ะครับ
และสำหรับใครที่แวะมาลพบุรีนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยกับที่นี่ Cozy Camp Cafe ค่ะ บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะคะพี่นัท
ใช่แล้วล่ะครับ
และสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้า GWM Tank สามร้อย หรือว่าแบรนด์อื่นๆในค่าย GWM เนี่ยสามารถทักมาได้ที่เพจ GWM THAIRUNGRUANG LOPBURI ได้เลยนะคะ เรามีแอดมินคอยตอบอยู่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็สนุกมากๆเลยนะครับ Get Wall Get Where EP หน้าจะไปที่ไหนต่อฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย